ครับมื้อนี้แม่ได้อึ่งหยังแม่นี่
อึ่งแห้ง
อึ่งแห้งครับ
อึ่งแห้งอึ่งยาง
เป็นจั่งใดแม่
เอา
อึ่งเผาอึ่งแห้งอึ่งยางมันเป็นจั่งใด
อึ่งเผามันอยู่ในน้ำจับอยู่น้ำอึ่งแห้งนี่ฝนตกอยู่น้ำมันน้ำไห้เขาขาดไว้มันก็เต้นออกมาหากิน
บ่ ฝนตกมามื้อนี้ครับมื้อนี้ฝนตก
มันก็เลยแห้งเขามาละอยู่
อีสานบ้านเฮาฝนตกทั่วทุกทิศเลยครับหนาว
เขาได้อึ่งได้เขียด
เมนูมื้อนี้แม่สิป่นปูใส่กบ แล้วก็มีเพิ่นเฮ็ดปลาแห้งครับปลาข่อ แดดเดียวครับ
ผสมพระกุมนั่น
สมผักกุมก็มีครับคั้นเองเอาไว้
อันเองจับพอ
คั้นเองครับสมผักกุม
เคยมีบ่
กินกับป่นมาที่นี่
เจ้าของจักบ่
จากผักกุม
ต้นไม้
แม่ว่าจากว่าต้นไม้เด้อผักกุม
<laughs> นี่เป็น
นี่ครับแม่ต้มปูแล้วตอนนี้
ต้นไม้
ปูหน้าอยู่แม่นี่
ปูหน้าเฮา เขาไปขุดเอาแต่ก่อนฝนตก
เดี๋ยว เครื่องปลุกเลยครับ
โอ้ยบ่ปวด
บอก เอากบมาลง2ตัว เพิ่มเนื้อให้มี3ตัวนี้ กบ3ตัวครับป่นปูใส่กบ ผมจะเพิ่มให้เนื้อมีเนื้อหลายขึ้นปูหอมปู สุดยอดครับเมนู
มันก็ค่อยกินมาแล้ว
เฮ็ดหยังแม่นี่อึ่ง ได้หลายกว่านี้บ่จังสิต้ม ต้มสดน้ำได้บ่แม่
ได้คนใหญ่
ไว้ใครสิบ่อยากเนาะรอเบิ่งครับ นี่ครับแม่ลวกผักผักหยังแม่
ผักปัง
ผักปังเนาะ
พื้นบ้านเฮา
อยู่น้ำไห้น้ำนางอยู่น้ำบ้าน
อยู่น้ำปลูกน้ำคันหัวคือปักตำนิ่นแหม
นี่พี่สุมาลินเพิ่นว่าอยากเห็นนั่นผักกันตงแม่ ปงอยู่บ่ผักตงเฮา
มันละปงมันแดง
มันแรงอยู่ เดี๋ยวพาไปเบิ่งต้นมันก็ได้ครับอันแม่
ผักกันต้น โอ้ยไปเบิ่งยังต้นมันแห้งเก็กแสบนี่ พอตัดแล้วมันแดงแล้วมันโปง พอหมูน้ำ
นี่แหละครับ ผักกันตง นี่มีอันนี้อยู่นี่ครับ
ผักกันต้น
ใส่ออมนกออมหนูออมฮวกแซ่บครับ
ผักคนบ้านเฮา
แม่นใส่นึ่งปลาก็แซ่บ ต้มมาม่ามันนี่ใส่ได้เบิด มันสิสไตล์ผักหวานครับแต่มันสิหืนกว่าต้องลวกต้องแกง ลวกกินก็แซ่บครับ ออมนกออมหนู อาหารอีสาน เดี๋ยวแม่ป่นปูใส่กบกิน ครับแม่ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วลวกผักเรียบร้อย เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน นะครับพอฝนตกมากครับ
ไม่ต้อง
โอ้ยตัวลกแล้วตัวน้อยนึงนะครับ จิปล่อยมันครับ ปล่อยไปทุกตัวอยู่นี่ เดี๋ยวไปปล่อยอยู่นี่ เต้นไปใส่อยู่นี่ โอ้ย คุณเต้นขึ้นสูงนึงไหม นี่นะครับ แม่ว่าคนไห้มากครับตอนผมว่ามันตัวน้อยโพดต้มกินก็ พอกระเทินครับ
มันก็ปล่อยทั้งแผงถ้วยเมียคนลูกมันก็จะไปอยู่รอน้ำมัน
บอก
มันจะมันนี้ไปทั้งอื่นคนอยู่กินมันพุ่น
ปล่อยมันครับ
ลงจุ่มน้ำนี่ นี่ใต้ถ้วยนี่นี่ขากวงนี่ก็ได้
มันจะอยู่น้ำน้ำเหรอแม่
มันจะเต้นขึ้นไปรอพี่มันก็ปล่อยมันจะลงน้ำ
ไป ปล่อยในเฮียนนี่แหละใหญ่มากจับ เอาไปปล่อยอยู่ กอไผ่ตัว
ฝนตกแน่มันก็ยังกินได้ยังไงเห็นกลาง
เดี๋ยวมันสิตายครับเพราะว่าให้มันอยู่น้ำน้ำก่อน ไว้รอแองกินแองน้ำเสือนี่นะครับ
นี่เหนียวสงสัย
ปล่อยแล้ว
ก็หมึกแดงหน่อย
ได้เหยียบเลือดแล้วพ่อ นี่ครับแม่มีขนมพร้อมมื้อนี้ เอาข้าวโพด สาลี่มันฝานเอาแต่เมล็ดมันครับแต่เม็ดมันแล้วก็ต้มใส่กับ ใส่ยังได้แม่
กะทิ
สองอย่างนี่เนาะแม่
น้ำตาล
แค่นี้ครับ ใส่เกลือจักหน่อยแม่มันจังหวาน
แซ่บไป
หวานนัวแล้วเขาใส่เกลือนำเฮ็ดของหวาน ครับแม่ใส่ผักแค่นี้ เล็บตีนยังไม่ดำเลยฮะตัดเล็บตัดยังได้แม่
เผ็ดเผ็ดด้วยนะเว้ย
ยามเฮ็ดกับข้าวยามนั้นจะไปหื้อนมเขาเจ้าเห็นนมดูเขาเจ้า
ครับ โอ้ยอย่าไปดู
เป็นห่วง
สุขภาพ
ไปหื้อเสียเช็ดหน้าเช็ดตา นมยังแต่ใช้อยู่
โอ้ยบ่บาป
นมงามใครหรือ
บ่
เอ้า
แข่งกันก็ได้เด้อ
โอ้ยมันของงามอยู่ เฒ่าบ่แห้งแต่มันบ่น่าดูมันบ่เป็นหยัง
มันบ่ได้ไปคือเสียเจ็ดดาวบ่บาป
โอ้ยมันอยู่ในวิดีโอมีมันเกิ่งอยู่มันมาเถียงอยู่
บ่บาป
นะครับ ผมข้าวโพด
คนที่แม่น้อง
โอ้ติดอีหลีตัวนี้ใส่น้ำบ่แม่
เฮ็ดหยัง
ติดหม้อเลยนี่คือบ่ใส่น้ำ
ให้ดูกะทิใส่นี่
นะครับ ขนมข้าวโพด หนูสูตรแม่ใส่กะทิครับก็เลยบ่ต้องใส่น้ำหลาย
เวลาจะเผาใส่เบิดนะ
ค่อยหยอดบ่แม่
มันน่าจะสุก มันสิเคี่ยว
ครับสูตรลองมือนะครับหวานมันเข้มข้นเด้นี่ เราบ่ได้เฮ็ดอีหยังแล้วมานั่งคนอยู่จังซี่ล่ะ สุกง่ายๆเหรอแม่นี่เอาเฮ็ดนี่มันแล้วก่อนนี่แม่ยังป่นอยู่
แต่มันร้อนก็จะเนาะมันปวดถึงข้าวเดียวมันบ่ข้าว
บ่
ลูกไปแล้วเขาปล่อยนี่ก็ได้
ไปเหยียบอย่าไปเหยียบเพิ่นเด้ออย่าไปเหยียบอี อึ่งอ่างเด้อ
เอาน้ำมาใส่
เดี๋ยวว่าสิ ปิ้งปลาหมึกครับแล้วก็ปิ้งปลาค่อแดดเดียวพร้อมครับกินกับป่นกับลวกผัก เติมน้ำนิดหน่อยบ่แม่
จังมันจังอยู่ ให้มันสุกแล้วก็ใส่น้ำตาล
เขาเป็นขนมอิหยัง ขนมข้าวต้มบ่
ข้าวต้มข้าวโพดกะทิ
บ่
แซ่บบ่เด้อฉันก็เป็นจั่งซี้
เขาเจ้าใส่กาบมันบ่แม่นบ่แม่แต่ก่อน
โอ้ยอันนั้นข้าวต้ม อันนี้ไม่ต้มใส่กะทิน้ำตาลด้วย
เอากาบข้าวโพดมา
อันนั้นห่อ
ห่อแล้วก็นึ่ง
มันบ่แซ่บเท่านี้เด้ล่ะ
อันนี้แซ่บกว่าแม่นบ่
อันนี้แซ่บกว่า มันได้ใส่กะทิน้ำตาล เอาจนแซ่บ
ครับผม
ถ้าบ่แซ่บเราก็เอาใส่ใหม่
หอมมันเลย ป่นปูแม่ป่นปูต่อ พื้นครัวเพิ่นก็เลย คือบ่เฮ็ดอยู่ข้างบนนี่แม่
นี่ก็เฮ็ดจั่งซี้ล่ะ
เดี๋ยวสิตั้งไว้เดี๋ยวสิคนหามาให้ ป่นอีกะปู เขาเอิ้นอีกะปูอยู่บ่แม่
ปู
เอิ้นปูซื่อบ่
ป่นปูใส่กบ อาหารบ้านนอกอีสาน
ปูมันมันอยู่บ่แม่
มันอยู่ เสียบอยู่
ใส่ผักอิหยังเข้ากันกับหมู่ผักชีลาวบ่แม่
ใส่ผักหอมป้อม
หอมป้อม หอมป้อม เดี๋ยวจะไปคนหม้อให้แม่หน่อยก่อน
โอ้กะทิใส่อยู่ทางหลังสุกแล้ว ต้มข้าวโพด มันสุกไว โพดขึ้นก็สุกโลด
แกะปูอยู่ครับ แต่ผมใส่กะทิลงไปเบิดสุดท้ายแล้วที่นี่ มันสุกอยู่เบิ่งได้แม่ มันใสๆบ่ สุกแล้วบ่พอดี
มันพดจักหน่อยเอาน้ำตาลใส่กับปรุงนี่
ไม่บ่
ให้มันติดก้นน้ำก้น
แซ่บเลยครับแม่ยืนยันแซ่บก่อน เป็นเอาแต่เฮ็ดข้าวต้มอีก
แซ่บก็มันข้าวโพด มันเป็น
ทั้งมันทั้งหวานเนาะ
ข้าวโพด ข้าวโพดข้าวเหนียว
ต้อง
คนมันก็สิเหนียวนุ่ม
โพดเหลืองเฮ็ดบ่ได้บ่
ข้าวโพดเหลืองก็เฮ็ดได้
เฮ็ดได้กัน
อันนั้นหวานหอมอันนั้น อันนี้เหนียวนุ่ม หมดแล้ว
ตำก่อนมาที่นี่นะครับคน ปูเฮ็ดหยังกินได้ไหมแม่
ดองอันนี้
ปูดอง
ตำบักหุ่ง
ใส่ตำบักหุ่ง
ใส่ย่านดอก ใส่ย่าดองตำบักหุ่งดอกปูดอง
แกงสิบ่ได้บ่แกงปูน้อย
แกงก็ได้หมกก็ได้
เออมีแฟนคลับถามว่าปลาซิว
นึ่งก็ได้
เพิ่นอยู่อั่น เวียดนามเพิ่นอยู่เขมรเพิ่นว่า ปลาซิวนี่แกงได้อยู่บ่แม่อ้อมมันสิเปื่อยสิเละบ่ก้อย
โอ้ยคั่วกับคั่วซะก่อนจ้ะ
บ่
จั่งคั่วตำจั่งซี้แหล้ว
ครับ
มันสิแซ่บแต่ปลาซิวใส่บักกอก
แกงอ่อมจั่งซี้มันก็เป็นโตคือเก่าครับบ่เละบ่หยัง
มันออกมันก็เออเราหมกก็แซ่บ
แม่น
ใส่ผักอีตู่อ้อใส่หม้อโอ้ยหอมแซ่บ คนเอาน้ำตาลลงบ่
ลงหลายส่ำใดเพิ่นสิรู้เนาะ
เอาลงซะ คนซะก่อนหม้อมันติดแล้ว
ใส่กบเข้าไปแล้วครับที่
อืม
ครับผม พ่อเป็นคนหมอยนะ เร็ว คนหมอยนะ เบิ่งป่นปูใส่กบอยู่นี่
กบบ้านนี่ตำยากยากจักหน่อย
คือเอากบตลาดมาแม่
มันแซ่บ
ปูกับปูนาบ่แม่กบกับกบนาบ่
คนหม้อคนหม้อหม้อติดหม้อ
มาแล้วครับที่
คนจนมันฟูดฟวดๆทั้งใต้
เสียรถใหม่ ยังได้พอแรงบ่รถ
ยังบ่ได้แล่นแรงจักเที่ย
ว่า ไปแล่นแฮงเทีย ท่านลองขับลองขับมันยังมือแล้วบ่
ลองแต่ว่าบ่ให้มันไปชนไปเฉี่ยว
ขี่ บ่ไปซนดอกขี่กินเหล้าอยู่มือนะ
อย่าไปหะหันหะนี่มันบ่เท่เลย
เออ แพงคือหลายเลย
เอาหยังไปก็มีรอยดอกแนวบ่จักให้บาย
มีห้อยหรอก
ไฟท้ายแตกมาก็โอ้ย
<laughs> โอ้ยแต่ก่อนท่านละขับฝีมือเนาะทุกมื้อนี้ขับฝีมือแล้ว
อุ้ยปุ้ยเลย
เบิ่ง
ยังบ่อยากให้บาย
ไปไปไปท่าน หาคุ้มรถไว้ ใส่หลายหวานหลายได้แม่เป็นโรคเบาหวานเด้ ใส่บ่ดีเฮาตามเฮากินแหมบ่ต้องเอาหวานคัก
นี่ละ
ยังจมไปเลยยังคมเหมือนที่ยืมรถเพิ่น
แต่ผู้ใดซื้อให้ติ
<laughs>
โอ้คือถูกก็ซื้อให้บ่ได้ที่
คนต่อมาคนต่อ เฮ็ดยากเลยขนมข้าวโพด
สุกแล้วสุกแล้ว
ยากบ่ มาปิ้ง เดี๋ยวสิปิ้งอันนี้ครับไปที่นี่
คือบ่ที่บ่หวานหวานมัน
กินลงไปแม่
คือบ่ติดใจจักสิบอก แซ่บกว่าตัวอย่างลวกลิ้นเนี่ย
โอ้ยเดี๋ยวเพิ่งมันเย็นก่อนครับเดี๋ยวกินข้าวบ่แซ่บมันลวกลิ้นมานี่
คันบ่หวานใส่น้ำตาล
สุดยอดสวยงามมากหอม บ่เผ็ดบ่แม่
ย้านบ่เผ็ด
แม่น
ย้านบ่ติ
เผ็ดๆมันยังแซ่บ น้ำต้มปลาแดกมาลงครับอาทิตย์นี้ ซีมังกรครับอย่าเพิ่งใส่อิหยังเพิ่มเด้ เค็มมันเค็มอยู่แล้ว ใส่น้ำหลายได้หลาย หันมันสิเป็นแดงๆไม่เมียบบ่แม่นบ่แม่บ่มันปานใดนี่
มันบ่มันคักคือจั่งยามแล้ง
มันมันสิเป็นเว้ย ยามนี้บ่แม่นยามแล้งบ่แม่
แล้วหน้าฝนแล้ว
หน้าฝนแล้วบ่
ใกล้แล้วเด้อใกล้เดือน 6แล้วเนาะ
ฝนตกลำเที่ยนี่ห้อยดอกบักม่วงซื่อ
มันก็ตกเที่ยเดียว ทุกปีมันตกหลายเที่ยแล้ว
นี่ครับเสร็จเรียบร้อย ขอถ่ายรูปในครกเพิ่น ปรุงก่อนแม่ ชิมมันก่อนนะแม่ ปลาแดกหยอดดีก่อนนะแม่
จาง
ปลาแดกไหม ไม่นัว แซ่บนัวไหมแม่ เออแดกสดใส่น้ำครับ
พอแล้ว
เนี่ยพอแล้ว เสร็จเรียบร้อย กินกับลวกผัก ผักสดแบบที่นี่สุดยอดครับผมป่นปูใส่กบ ปูกับปูนาครับ กบกับกบนานี่ครับพร้อมกับทอดปลาหมึกครับ เดี๋ยวชิมว่าปลาหมึกจะแซ่บบ่ครับปลาหมึกเจ้านี่ บางเจ้านี่ปลาขี้โก้แซ่บปลาหมึกบ่แซ่บครับส่งมาแต่ว่าก็ขอบคุณทุกคนนะครับ แต่ว่าบอกให้ฟังซื่อ ต้องแซ่บแน่นอนนะครับ เจอกันตอนกินครับ